ครั้งต่อไปที่เราเห็นฝุ่นเนี่ยเราน่าจะถ่อมใจลงแล้วก็แสดงออกถึงการกลับใจที่มีต่อพระเจ้าว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านี้บ้างแล้วเราจะกลับใจจากสิ่งเหล่านี้อย่างไรดีจากสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็กลับมาเชื่อฟังพระองค์อีกครั้งหนึ่งทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าเรากลับมาเชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยเราทั้งหลายจะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดมลภาวะด้วยความรับผิดชอบที่มีต่อโลกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาให้ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยเราจะเป็นคนที่รักสภาพแวดล้อมและเป็นคนที่มีวินัยในการรักษาสภาพแวดล้อมเพราะพระคัมภีร์กำชับให้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยร่วมกันกับพระเจ้าในการดูแลโลกนี้ปฐมกาลบทที่1บอกชัดเจนว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้มนุษย์เนี่ยดูแลโลกนี้ให้ดีทำให้อยู่สงบสุขแล้วก็ทำให้เกิดผลดีนะครับถ้าเรากลับมาหาพระเจ้าเราจะไม่เป็นคนที่ทำลายโลกแล้วก็ถ้าเรากลับมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริงเราจะไม่เป็นคนที่ มองเฉพาะประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ไม่สนใจว่าสิ่งไหนมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับนะ สมัยก่อนเนี่ยเราก็อยู่ในสภาพที่ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นมลภาวะที่เกิดจากการทำอุตสาหกรรมใช่ไหมครับนะแต่เราก็กลับตัวกลับใจใหม่แล้วเราก็ลดสิ่งที่เป็นเรื่องของ ภาวะอุตสาหกรรมนั้นลงอะไรที่มันจะไปทำลายสภาพแวดล้อมเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้หนทางที่มันไม่ทำลายสภาพแวดล้อมเหมือนเดิม